สวัสดีค่ะ ดูดวงกับเก้า ดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ ติดต่อเก้าที่ ศูนย์หกห้า ห้าหกสาม แปดเจ็ดห้าหก สนับสนุนรายการได้ที่ ศูนย์หกห้า ห้าหกสาม แปดเจ็ดห้าหก พร้อมเพย์ค่ะ ชื่อบัญชีค่ะ นางสาวกนกวรรณ วัฒนาสุขสกุลค่ะ ดูดวง ราศีมีน เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดูดวงราศีมีน เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มี ยี่สิบสี่ เรื่องค่ะ มาดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ มาดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ เป็นเรื่องการงาน การงาน การงานขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ มีมุมที่ต้องต่อสู้หนักมาก ต้องอดทนมากๆ ต้องใช้สมาธิให้มากๆ ต่อสู้หนักมาก อดทนมากๆ แล้วก็ใช้สมาธิให้มากค่ะ แล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นแล้วก็ก้าวข้ามผ่านไปได้อย่างดีที่สุดค่ะ เรื่องที่สองเป็นเรื่องการเงิน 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 การเงินขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การเงิน การเงินขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีเรื่องที่เหมือน เอ่อ ต้องใช้จ่ายออกไป มีเรื่องที่เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนมันมีอะไรที่เหมือนกับที่เขา ที่มันเป็นคำว่าอะไรดี เขาเรียกไฟบังคับใช่ไหม มันเหมือนมี มีมุมลักษณะแบบนี้ คือเป็นไฟบังคับสำหรับเราอ่ะ เออ ว่าเราเหมือนต้อง ต้องจัดการ ต้องจ่ายออกไปนะ ประมาณนี้ แต่เป็นการจ่ายที่เราก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ยังได้ เขาเรียกอะไรนะ เป็นการจ่ายที่เรายังได้ผลประโยชน์กลับมาน่ะ เป็นการจ่ายที่เรายังได้เงินกลับมา ก็คือไม่ใช่ ไม่ได้เป็นการเสียไปทั้งหมดมากมายถึงขนาดนั้น เออ เอาเป็นว่าเรายังประคองอยู่ได้ค่ะ ในเรื่องการเงินนี้ให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อไปเรื่องที่สามเป็นเรื่องการเดินทาง เรื่องที่สามการเดินทาง การเดินทาง เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่สามเป็นเรื่องการเดินทาง เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีเรื่องที่เอ่อไม่เข้าที่เข้าทาง เอ่อเขาเรียกอะไรเดียวไม่เข้าที่เข้าทาง เราเหมือนต้องปรับตัวต้องทำความเข้าใจ ต้องปรับตัวต้องทำความเข้าใจ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในเรื่องเหล่านี้ด้วยอะค่ะ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยววันข้างหน้าเนี่ย เรื่องเรื่องเนี้ยเรื่องที่สามเนี่ยการเดินทางเนี่ย เดี๋ยววันข้างหน้าทุกอย่างมีทางออกที่ดีค่ะ วันนี้เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่ะ เรื่องที่สี่เป็นเรื่องโชคลาภ เรื่องที่สี่เป็นเรื่องโชคลาภ โชคลาภขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ เอ่อ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไป ภายในสามเดือน ภายในเก้าสิบวัน เรื่องของโชคลาภนี้จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จะสมหวังขึ้นเรื่อยๆ ก็ได้อีกเช่นกันค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ เรื่องโชคลาภนี้ เรื่องที่สี่นี้ วันข้างหน้านี้ มีความชัดเจน มีความสมหวังเกิดขึ้นน่ะ มีความชัดเจน มีความสมหวังเกิดขึ้น อย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปเรื่องที่ห้าเรื่องที่ห้าเป็นเรื่องการเรียน เรื่องที่ห้าเป็นเรื่องการเรียนนะคะ การเรียนไม่ว่าจะเป็นการเรียนเสริม เรียนเพิ่มทักษะใน เรียนเสริม เรียนเพิ่มทักษะในด้านต่างๆ การเรียนวิชาชีพต่างๆ หรือการเรียนเพื่อเลื่อนขั้นที่เราเรียกกันว่าเลื่อนวิทยฐานะ หรือเป็นการเรียนเพื่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะ ให้จบชั้นการศึกษาเนี่ย ก็ได้อีกเช่นกันค่ะ เรื่องการ เรื่องการเรียนนี้ครอบคลุมทั้งหมดค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เอ่อ ขึ้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ และจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ก็คือขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ในจำนวนเท่านี้เลยค่ะ ในเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่ในเปอร์เซ็นต์เท่านี้ ขึ้นอยู่ในเปอร์เซ็นต์เท่านี้เลยค่ะ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงขึ้นอยู่กับที่เราเรียกกันว่า ดวงชะตาของแต่ละคนด้วยค่ะ เพราะแต่ละคนคงขึ้นไม่เท่ากันในเปอร์เซ็นต์ที่กำลังขึ้นนี้ เพราะแต่ละคนก็มีดวงชะตาที่แตกต่างกันไป แต่เอาเถอะค่ะ เรื่องนี้ เอาเป็นว่า หรือเป็นการบอกให้รู้ว่า นับจากวันนี้ไปภายในสามเดือนภายในเก้าสิบวัน หรือภายในถ้ามากอีกทีนึง เพิ่มจากสามเดือนเป็นหกเดือน ก็ได้ค่ะ สามเดือนเป็นหกเดือนอะเรื่องนี้จะสมหวังจะราบรื่นจะชัดเจน จะเขาเรียกอะไรนะ จะราบรื่นสำเร็จสมหวังตามนั้นเลยค่ะ จากสามเดือนเก้าเผื่อให้เป็นหกเดือนเลยค่ะ ต่อไปเรื่องที่หก เรื่องที่หกเป็นเรื่องความรัก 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 ของความรักของ หวานใจดวงใจสุดที่รักสิ่งล้ำค่า ครบแล้วค่ะ <laughs> เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่ดี เออ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ อืม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้น ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้ค่อนข้าง เออ เขาเรียกอะไรอะ มาช้า แล้วก็ต้องใช้ความรอบคอบ ใช้ความ ใช้ความรอบคอบ ใช้ความระมัดระวัง ใช้ความค่อยเป็นค่อยไป ดูในหลายสิ่งหลายอย่างของคนที่เราเรียกว่า คนรักของเรา แฟนของเรา อะไรแบบนี้ค่ะ ดูให้ดี หรือบอกให้รู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องฝ่าฟัน เป็นช่วงที่ต้องเผชิญหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกัน แต่ท้ายที่สุดแล้วเรื่องนี้ฝ่าฟันไปได้ด้วยดี มีทางออกที่ดี เอาเป็นว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อไปเรื่องที่เจ็ด เรื่องของการขายที่ดิน เรื่องที่เจ็ด เรื่องที่เจ็ด การขายที่ดิน การขายที่ดินมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาของเรื่องนี้เราต้องเผื่อไปที่ หก เดือนเต็มๆค่ะ หก เดือนเต็มๆค่ะ ถึงจะเข้าที่เข้าทางนะคะ ในเรื่องของการขายที่ดินนี่ แล้วก็เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นแค่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ก้าวเชื่อว่าเดี๋ยววันข้างหน้าน่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลง เรื่องของโชคชะตาที่ดีกันได้ค่ะ พอก้าวก็เผื่อเรื่องนี้ไปที่ ระยะเวลาอยู่ที่ หก เดือนเต็มๆแล้วค่ะ วันข้างหน้ามันต้องมีอย่างที่ก้าวบอกเมื่อกี้มีข่าวดีที่ดีเกิดขึ้นได้ เอาละค่ะ เจ็ดเรื่องผ่านไปแล้ว เก้า ล้างไพ่ก่อนนะคะ ท่าน ผู้ชมและท่านผู้ฟัง เก้าล้างไพ่ก่อนนะคะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง รอสักครู่นะคะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง เอาละค่ะ ตอนนี้ล้างไพ่เสร็จแล้ว เก้ากำลังจะเตรียมวางไพ่นะคะ กำลังเตรียมตัวอยู่ค่ะ เก้ากำลังเริ่มทยอยวางไพ่แล้วค่ะ ใจเย็นนะคะท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง เก้ากำลังทยอยวางไพ่แล้วค่ะ อ่าต่อไปค่ะ ไปเรื่องที่แปดแล้วนะคะ เรื่องที่แปดค่ะ เรื่องของการขายบ้าน การขายบ้านเรื่องที่แปดมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ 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 ถึง ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถึงไหมถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระยะเวลาของเรื่องนี้ เออ สามถึงสี่เดือน สามถึงห้าเดือน สามถึงหกเดือนค่ะ ในเรื่องนี้ที่จะมีความสมหวังความราบรื่นนะคะ ระยะเวลาตามนี้เลยค่ะ แล้วก็ให้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงไหมถึงค่ะ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีด้วยนะคะ อารมณ์ต้องสดชื่นแจ่มใสนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรื่องนี้มันง่ายขึ้น เออ ต่อไปเรื่องที่เก้าแล้วค่ะ เรื่องที่เก้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหม เรื่องที่เก้า เรื่องที่เก้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหม เออ มีค่ะ มีอยู่ค่ะ แต่ดูเหมือนเราเองไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางในตัวเองเท่าไหร่ เอาเป็นว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองขึ้นขนาดไหน ขึ้นอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขึ้นอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนตัวเราเองต่างหากที่ดูเหมือนไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางในตัวเองหลายๆอย่างอะค่ะ มีมุมที่เราเหมือนแบบ ต้องปรับตัว ต้องทำความเข้าใจ แล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลง ที่จะตั้งใจทำเรื่องที่ดีเนี่ย ให้ดีเพิ่มขึ้นให้ดีมากขึ้นด้วยค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปเรื่องที่สิบนะคะ เรื่องที่สิบมีอุบัติเหตุไหม เรื่องที่สิบ เรื่องที่สิบมีอุบัติเหตุไหม ถ้าไม่รอบคอบ ถ้า เออ เขาเรียกอะไรอะ ไม่รอบคอบ แล้วก็จิตใจเราอะ ไม่ ไม่ ไม่แน่วแน่อยู่กับสิ่งตรงหน้าที่เรากำลังทำอยู่อะค่ะ คือประมาณว่าสมาธิให้ดีเข้าไว้อะค่ะ มีจิตใจที่เขาเรียกเข้าใจเข้าใจง่ายๆ ก็คือตรงหน้าเราเนี่ย ณ ขณะเนี้ยกำลังทำอะไรอยู่ พยายามเอาจิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งตรงหน้าที่ทำอยู่ค่ะ เพราะบางทีถ้าเราเผลอเลอสะเพร่านิดหน่อย หรือ เออ เขาเรียกอะไรอะ วอกแวกนิดหน่อย มันก็อาจเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ค่ะ เปอร์เซ็นต์ที่จะไม่เกิดขึ้นยังมีอยู่บ้างไหม มันขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อยู่ที่ตัวเราอ่ะจะกำหนดตัวเราเองด้วยค่ะ ว่าจะต้องเป็นไปตามโชคชะตานี้หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นได้ค่ะ เหมือนที่ก้าวพูดเสมอว่า อย่าเกรงกลัวต่อโชคชะตา โชคชะตาที่ดี เราสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ในมือของเรา ในสติปัญญาของเราค่ะ แม้มันจะเป็นการฝ่าฟันที่หนักหนาสาหัสก็ตาม แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงและทำเรื่องที่ดีเนี่ยให้เกิดขึ้นน่ะต่อโชคชะตาได้ค่ะ อืม อ่ะ ต่อไปเอาเป็นว่าระวังป้องกันตัวเองให้ดีค่ะ แล้วก็สามารถเลี่ยงได้ไม่เกิดขึ้นได้ค่ะ ต่อไปเรื่องที่สิบเอ็ด เรื่องที่สิบเอ็ด การมีบ้านใหม่ เรื่องที่สิบเอ็ด การมีบ้านใหม่ การมีบ้านใหม่ เปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สิบเอ็ด การมีบ้านใหม่ การมีบ้านใหม่ก็ตั้งแต่มือหนึ่ง มือสอง มือสาม มือสี่ มือห้า มือหก ครบแล้วค่ะ <laughs> เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ หรือเป็นการบอกให้เรารู้ว่านับจากวันนี้ไปภายใน สาม เดือนภายใน เก้าสิบ วัน เรื่องนี้จะสมหวังขึ้นจะชัดเจนขึ้น ก็เป็นได้อีกเช่นกันค่ะ ต่อไปเรื่องที่สิบสอง เรื่องที่สิบสอง การออกรถใหม่ เรื่องที่สิบสอง การออกรถใหม่ การออกรถใหม่ก็ตั้งแต่มือหนึ่ง มือสอง มือสาม มือสี่ มือห้า มือหก ครบแล้วค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ คือมันขึ้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ไปก็คือมัน มันไล่ไปเรื่อยๆอะค่ะ จนถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือขึ้นตามแบบนี้เลยอะค่ะ ขึ้นเท่านี้อะค่ะ ขึ้นเท่านี้ขึ้นแบบนี้ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ไป หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เต็ม ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยค่ะ หรือเป็นการบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปในเรื่องนี้การออกรถใหม่นี้ เราจะมีความที่เรียกว่าราบรื่นสำเร็จสมหวัง มีความชัดเจนขึ้นในทิศทางเรื่องนี้ก็เป็นได้เช่นกันค่ะ ระยะเวลาของเรื่องนี้ก็ สามถึงหก เดือนเต็มที่แล้วค่ะ หรือ สองถึงสี่ เดือนก็ได้ค่ะ ก็คือมี สองถึงสี่ เดือน สามถึงห้า เดือน สามถึงหก เดือน หรือภายใน สี่ เดือนก็ได้อีกเช่นกันค่ะ ต่อไป เรื่องที่สิบสาม เรื่องที่สิบสาม เลขที่บ้านที่กำลังอยู่ เลขที่บ้าน เลขที่บ้านที่กำลังจะไปที่ใหม่ เลขที่ห้องที่กำลังอยู่ เลขที่ห้องที่กำลังจะไปที่ใหม่ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ครอบคลุมทั้งหมดตามนั้นค่ะ อ่า เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เอ่อ ดีอยู่ค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เป็นการเตือนเหมือนบอกให้เรารู้ว่าให้เราลดความใจร้อนวู่วามลงให้มากค่ะ ลดความใจร้อนวู่วามของเราเนี่ยลงให้ ลงให้มากๆอะค่ะ เออ ลดความใจร้อนวู่วามของเราเนี่ยลงให้มากๆ แล้วเรื่องที่ดีมากๆเนี่ย เรื่องที่ดีมากๆเนี่ย รอเราอยู่วันข้างหน้าอีกเช่นกันค่ะ หรือเราอาจจะเขาเรียกอะไร ทำสิ่งที่ดี ที่เกี่ยวข้อง ทำสิ่งที่ดีที่เกี่ยวข้อง ที่อยู่รอบๆบริเวณบ้านเรา ที่อยู่ในพื้นที่ ที่อยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ย ดูแลให้ดี บำรุงให้ดี นี่ก็ได้อีกเช่นกันค่ะ ต่อไปเรื่องที่สิบสี่ เรื่องที่สิบสี่ เป็นเรื่องของสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ มันมีมุมที่เราเหมือน เรียกยังไงเดีย เอ่อ มีมุมหลายอย่างที่ดูเหมือน เหมือนมันหนักหนาไป เหมือนมัน เมื่อกี้ที่ก้าวใช้คำนั่นแหละ เหมือนมันหนักหนาไป เหมือนมันไม่เข้าที่เข้าทาง เหมือนมันต้อง เอ่อ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า เอางี้ ท้ายที่สุดแล้วอะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะ เรายังรับมือได้อยู่ ท้ายที่สุดแล้ว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรายังรับมือได้อยู่ ยังมีทางออกที่ดีอยู่สำหรับเราอะ ในเรื่องของสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจเนี่ย เพียงแต่เราต้องจัดการตัวเราอะค่ะ ตั้งหลักกับตัวเราอะ ตั้งรับกับตัวเราเนี่ย เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ถ้าเรารู้ตัวว่าเราเป็นตรงไหน ตรงไหนส่วนไหน ก็แก้ไข ก็จัดการให้เข้าที่เข้าทางค่ะ แล้วทุกอย่างก็ดีเพิ่มขึ้นได้ค่ะ เออ เอาเป็นว่า อ่ะ เพราะเอาเป็นว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์ขึ้นขึ้นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่ะ เอาละ สิบสี่ เรื่องผ่านไปแล้วค่ะ สิบสี่ เรื่องผ่านไปแล้ว สิบสี่ เรื่องแล้ว เก้า กำลังล้างไพ่ก่อนนะคะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง รอสักครู่นะคะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ตอนนี้ก้าวล้างไพ่อยู่ค่ะ เก้ากำลังล้างไพ่อยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ล้างไพ่ เก้าล้างไพ่เสร็จแล้วค่ะ กำลังเตรียมตัวเพื่อวางไพ่แล้วนะคะ เตรียมตัวเพื่อวางไพ่อยู่ค่ะ เอาล่ะค่ะ เก้ากำลังทยอยวางไพ่อยู่นะคะ ทยอยวางไพ่แล้วค่ะ กำลังทยอยวางไพ่อยู่นะคะ อ่ะต่อไปค่ะ เป็นเรื่องที่ สิบห้าค่ะ เรื่องที่ สิบห้า การสอบข้าราชการ การสอบเข้ามหาวิทยาลัย การสอบเข้าในสถานที่ต่างๆ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เออ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรามีมุมที่เหมือนยัง เขาเรียก เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ยังมัว คือความตั้งใจจริงอะ มันยังไม่ตั้งใจสูงสุด ความตั้งใจจริงหรือความพยายามเนี่ย ความตั้งใจจริง ความพยายาม ความกระตือรือร้นเนี่ย ตัวเราเองยังมีมุมที่เรียกว่าเลื่อยเปื่อยอยู่อะค่ะ ยังไม่จริงจังทั้งหมดถึงขนาดนั้นอะ คือความจริงจัง ความตั้งใจ ความจริงจัง ความตั้งใจ ความพยายามเนี่ย ยัง ยังไม่ดีทั้งหมดขนาดนั้นค่ะ เอาเป็นว่าตั้งใจพยายามแล้วก็จริงจังให้มากกว่านี้ค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอาเป็นว่าถ้าเราตั้งใจจริงจังพยายาม พยายาม พยายามเนี่ย ความเขาเรียกอะไรนะ เปอร์เซ็นต์ที่จะเพิ่มขึ้นของเรื่องนี้ก็ยังเพิ่มขึ้นได้อีกค่ะ เตือนตัวเอง เตือนสติตัวเองให้ดีให้มากๆนะคะ ถ้าตั้งใจคิดจะทำในเรื่องนี้ที่ ที่เป็นหัวข้อนี้ ก็ต้องตั้งใจต้องจริงจังต้องพยายามให้มากกว่านี้ค่ะ ต่อไปเรื่องที่ สิบหก นะคะ เรื่องที่ สิบหก การค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์ ค้าขายตามตลาดนัด ค้าขายตามห้างสรรพสินค้า ค้าขายตามข้างถนน หรือค้าขายตามสถานที่ต่างๆ ครอบคลุมได้ทั้งหมดเลยค่ะ ใช้ด้วยกันได้ทั้งหมดค่ะ เอาเป็นว่าการค้าขายคำนี้ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวเราเองก็ต้องมีการคิดใหม่ทำใหม่ มีการจัดระเบียบ เอ่อ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ ให้มันก้าวทันในสถานการณ์น่ะที่กำลังเกิดขึ้นด้วยค่ะ ตัวเราต้อง เขาเรียกว่าต้องมีการปรับตัวต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ เพื่อให้สิ่งเหล่านี้มันเขาเรียกอะไรนะ ผ่านพ้นไปได้อย่างดีที่สุด เออ ประมาณนี้แบบนี้ค่ะ เอาเป็นว่าอดทนแล้วก็ก้าวข้ามผ่านไปค่ะ แล้วก็ปรับปรุงตัว ปรับปรุงตัวเนี่ย ปรับปรุงสิ่ง สิ่งรอบตัวเราอะปรับปรุงตัวเอง ปรับปรุงเรื่องราวของตัวเองเนี่ย ให้มัน ให้มัน ให้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอะแล้ว แล้วเรื่องที่ดีอะรออยู่ค่ะ ต่อไปเรื่องที่สิบเจ็ดการใช้หนี้ เรื่องที่สิบเจ็ดการใช้หนี้ การใช้หนี้เปอร์เซ็นต์เพิ่งขึ้นอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หรือถ้ามากสุด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มันมีมอง มันมีมุมมองที่บอกว่าต้องใช้ระยะเวลาอีกสักหน่อยค่ะ คือตอนนี้ความพร้อมยังไม่พร้อมขนาดนั้นค่ะ ระยะเวลาที่จะต้องใช้ของเรื่องนี้เราเผื่อไปที่ สี่ เดือนถึง ห้า เดือน สี่ เดือนถึง หก เดือนค่ะ คือ สาม เดือนน่ะยังไม่พร้อมในตัวเองค่ะ เดือนที่ สี่ เดือนที่ ห้า เดือนที่ หก หรือ หก เดือนเต็มก็ว่าไปก็น่าจะพอดีสำหรับตัวเอง หรือถ้า สี่ เดือนไม่ใช่ก็มี ห้าถึงหก เดือน หรือถ้าไม่ใช่เลยก็ หก เดือนไปเลยค่ะ ถึงจะพร้อมในเรื่องนี้ค่ะ ที่เราเรียกกันว่าเรื่องของการใช้หนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าถึงเวลานั้นถ้าถึงคำว่า หก เดือนเต็ม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มๆถึงเลยค่ะ ต่อไปเรื่องที่ สิบแปด การเลิกกับมือที่สาม เรื่องที่ สิบแปด การเลิกกับมือที่สาม มีเปอร์เซ็นต์ขึ้นไหมมีค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ระยะเวลาของเรื่องนี้ก็คือ สองถึงสี่ เดือน สามถึงห้า เดือน สามถึงหก เดือนค่ะ ก็คือมันจะมีเรื่องของความราบรื่นสมหวัง มีเรื่องของความราบรื่น มีเรื่องของความสมหวัง มีเรื่องของความชัดเจนที่ดีเกิดขึ้นค่ะ เอาเป็นว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ ต่อไปเรื่องที่ สิบเก้า นะคะ การติดทหาร เรื่องที่ สิบเก้า การติดทหาร การติดทหารเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ การติดทหารเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่ สิบเก้า การติดทหารเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ ก็คือเข้าใจง่ายๆว่าวันข้างหน้าจะทำให้เรื่องนี้ชัดเจนขึ้น สมหวังขึ้น และทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นด้วยค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ เรื่องที่ ยี่สิบ มีเจ้ากรรมนายเวรตามไหม เรื่องที่ ยี่สิบ มีเจ้ากรรมนายเวรตามไหม มีค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีเจ้ากรรมนายเวรตามค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้วของเรื่องยังมีทางออกที่ดี ถ้าเรามีความตั้งใจจริงใจที่จะขอโทษที่จะขออโหสิกรรม เรื่องนี้ก็ยังมีทางออกที่ดีได้อยู่ค่ะ และเราก็ยังรับมือได้ยังไหวอยู่ค่ะ เรายังรับมือได้ยังไหวอยู่ แม้มันจะช้าหน่อย แม้มันจะค่อยเป็นค่อยไป เออ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ยังรับมือได้ยังไหวอยู่ ต่อไปเรื่องที่ ยี่สิบเอ็ด การชนะคดีความ เรื่องที่ ยี่สิบเอ็ด การชนะคดีความ การชนะคดีความมีความหวังไหม เรื่องที่ ยี่สิบเอ็ด การชนะคดีความมีความหวังไหม มีค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยค่ะ ว่าจะเขาเรียกอะไรอะ ทำให้เรื่องราวเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องยุ่งยากเพิ่มขึ้นนะคะ คือเราพยายามอยู่อย่างสงบนิ่งอะ อยู่อย่างมีสมาธิเนี่ยให้มากที่สุดค่ะ ไม่ว่าฝ่ายนู้นจะทำอะไรมาก็ตาม ตัวเราต้อง ตัวเราเองเนี่ยค่ะ ต้องสงบนิ่ง ต้องมีสมาธิให้มากที่สุดค่ะ คือเราพยายามไม่เพิ่มปัญหาค่ะ ถ้าใช้คำให้เข้าใจง่ายที่สุด เราต้องไม่พยายามที่จะเพิ่มปัญหา ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยก็ตามอะค่ะ จะเล็กจะน้อยหรือจะใหญ่ขึ้นมาก็ไม่ต้องเพิ่มปัญหาขึ้นมาแล้วอะค่ะ เพราะโอกาสชนะเนี่ยก็ยังมีอยู่ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่าเรียบร้อยค่ะ ใน ยี่สิบเอ็ด เรื่อง เรื่องเมื่อกี้เรื่องที่ ยี่สิบเอ็ด การชนะคดีความมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เพียงแค่ตัวเราต้องไม่ทำเรื่องให้มัน เพิ่มขึ้น อ่า เก้าต้อง ล้างไพ่แล้วก็หยิบไพ่ก่อนนะคะ ล้างไพ่แล้วก็หยิบไพ่ก่อน เอาละ เก้าล้างไพ่แล้วก็หยิบไพ่ก่อนนะคะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง อีกสามเรื่องนะคะ อีกสามเรื่อง เอาเป็นว่าเก้า กำลังล้างไพ่หยิบไพ่อยู่ค่ะ ล้างไพ่แล้วก็หยิบไพ่อยู่ ตอนนี้ล้างไพ่เสร็จแล้วนะคะ กำลัง วางไพ่แล้วค่ะ กำลังวางไพ่แล้ว เอาละค่ะ ต่อไปไปเรื่องที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง การออกจากเรือนจำ ยี่สิบสอง การออกจากเรือนจำ มีความหวังไหม มีค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่ะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในระหว่างนี้เราต้องให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ลดความใจร้อนวู่วามให้มากๆด้วยนะคะ ลดความใจร้อนวู่วามให้มากๆ ระยะเวลาของเรื่องนี้เผื่อไปที่ หกเดือน แปดเดือน เก้าเดือนค่ะ เผื่อไว้ได้เลยค่ะ เพราะมันมีหลายอย่างที่เราต้องปรับตัว ปรับตัวเองเนี่ยให้มันดีขึ้นนะคะ ต่อไปเรื่องที่ ยี่สิบสาม เรื่องที่ ยี่สิบสาม การมีลูก เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีค่ะ เพียงแต่มันต้องร่วมมือกันทั้งสองฝ่ายค่ะ เพราะเหมือนว่ามีเรื่องของระยะเวลาหรือของอีกฝ่ายหนึ่งที่ยังไม่พร้อมเต็มที่เท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าเรื่องที่ ยี่สิบสาม เนี้ยการมีลูกอะเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงไหมถึงค่ะ ระยะเวลาของเรื่องนี้ก็ สองถึงสี่ เดือน สามถึงห้า เดือน สามถึงหก เดือน ก็คือเต็มที่แล้วค่ะ ที่ยังไงก็ที่ยังไงจะต้องมีลูกค่ะ ต่อไปเรื่องที่ ยี่สิบสี่ ความสมหวัง เรื่องที่ ยี่สิบสี่ ความสมหวัง ความสมหวังนี้ก็คืออยู่ที่เราทำตัวเองด้วยค่ะ แต่วันข้างหน้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็อยู่ที่ตัวเราจะทำการทำเรื่องที่ดีอ่ะ ทำเรื่องที่ดีน่ะ หรือความสมหวังเนี้ยให้เกิดขึ้นมากขนาดไหน ต้องใช้ความพยายามให้มาก ใช้ความตั้งใจให้มาก แล้วความสมหวังก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เก้า ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ ขอให้มีความร่ำรวยเยอะๆค่ะ ขอให้มีทางออกที่ราบรื่นสำเร็จสมหวังค่ะ หากเห็นว่ากำลังใจให้เก้าค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ